กลางลุ่มน้ำมูล ดินแดนที่ศรัทธาและวัฒนธรรมหล่อหลอมผู้คน อุบลราชธานีเติบโตด้วยแรงใจของประชาชนและบุคคลเบื้องหลังอีกมากมาย หนึ่งในนั้นคือหม่อมเจียงคำณอุบล หญิงผู้สูงศักดิ์แต่เลือกเดินบนเส้นทางแห่งความเรียบง่าย เพื่อทุ่มเทแรงใจให้บ้านเกิด หม่อมเจียงคำริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนสตรีวังเก่า เพื่อให้หญิงสาวในเมืองอุบลได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม ท่านสอนทั้งภาษาไทย พุทธศาสนา งานฝีมือ และมอบทุนการศึกษาให้เด็กหญิงยากไร้ เพราะท่านเชื่อว่าหญิงที่มีการศึกษาคือแสงสว่างของทั้งครอบครัว หม่อมเจียงคำให้คุณค่ากับภูมิปัญญาชาวบ้าน ท่านจัดตั้งโรงหัตถกรรมสตรีวังเก่า เพื่อให้ผู้หญิงมีทักษะและพึ่งพาตนเองได้ งานทอผ้าไหม ย้อมคราม และทำเครื่องเงินของชาวอุบล กลายเป็นสินค้าแห่งความภาคภูมิใจที่ส่งออกไปไกลถึงกรุงเทพและต่างประเทศ ในยุคที่การแพทย์ยังเข้าไม่ถึงชนบท หม่อมเจียงคำจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาที่เดินทางรักษาผู้ป่วยถึงหมู่บ้าน ท่านสนับสนุนการใช้สมุนไพรไทย ส่งเสริมให้โรงเรียนปลูกพืชยา เพื่อความรู้และรักษาโรคอย่างยั่งยืน หม่อมเจียงคำฟื้นฟูประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา หลังจากซบเซาในช่วงสงครามโลก ท่านร่วมกับช่างพื้นบ้าน สร้างโรงเรียนช่างเทียน ทักษะแกะสลักลวดลายเรื่องราวทางพุทธศิลป์ ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นงานประเพณีระดับประเทศที่โลกจับตา หม่อมเจียงคำอาจจากไปแล้ว แต่รอยเท้าแห่งความดีของท่านยังคงฝังอยู่ในแผ่นดินอุบลราชธานี ในโรงเรียนทุกแห่ง ในเทียนพรรษาทุกต้น และในหัวใจของคนที่ยังจดจำว่าครั้งหนึ่งเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองด้วยหัวใจที่สว่างไสวกว่าแสงเทียน